สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เอสุรภาชาแนลนะคะ จะพาทุกท่านนี่มาพบกับสวนเกษตรที่นาของเอเองค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้าน น้องคูตำบลกุดปะทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้มีแผนการว่าจะมาเปิดน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อที่จะทำข้าวนาปรังนะคะ พื้นดินแห่งนี้อ่าไปดูผลิตภัณฑ์ของเอกันเลยนะคะว่ามีอ่าง ที่อยากอวดมากเลยค่ะ คือปลูกกล้วยไว้ริมคันนาค่ะ ตอนนี้กล้วยก็เริ่มออกลูกและมีปลีกล้วยแล้ว อันนี้ต้นที่หนึ่ง ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กๆเองกล้วยน้ำว้าต้นเล็กๆแต่พยายามที่จะออกลูกออกผลผลิตให้เราได้กินนะคะ นี่แหละคือ ต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันเหมือนกับต้นกล้วยนะคะ ก็จะทำ นาปังนะคะ ทั้งหมดด้วยพื้นที่สามไร่ค่ะ วันนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ต้นนี้ก็ออกเหมือนกันนะคะ อืม เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายนะคะ วันนี้เอกก็จะมีภารกิจเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ทุ่งนาค่ะ อันนี้ถ่ายไว้สองอาทิตย์พอดีค่ะ ก็เลยจะมาเปิดน้ำ ใส่ ให้มีน้ำนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดท่อตัวนี้ก่อนค่ะ ท่อน้ำที่จะออกนะคะ ต้องเปิด อ่า อันดับแรกเปิดท่อน้ำนี่ก่อนเนาะ โอเค เมื่อเปิดท่อน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเปิดเครื่องโซลาร์เซลล์กันเลยค่ะ ระบบโซลาร์เซลล์ที่เอใช้นะคะ ซื้อมาจากบริษัทไทยท็อป พิกัดของบริษัทไทยท็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ถ้าใครสนใจระบบโซลาร์เซลล์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สาม สอง เก้า หก หก ค่ะนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ ขุดออกมาจากบ้าน เนาะ เดี๋ยวจะไปดาไปดูโซนของฟักทองฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้ก็ดู ดูโซนของ ของเราก่อนนะคะ ฟักทองนี่ก็เป็นญาติกันนะคะ ที่ปลูก ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ ปลิวสวยสวยงาม พร้อมขยายพันธุ์เหมือนกันนะคะนี่ จริงๆหญ้าคอมมิวนิสต์นี่ไม่ควรให้มีนะคะ เพราะว่าดอกของหญ้านี่จะพัดปลิวลงไปหล่นแล้วก็ จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกค่ะ อ่ามาดูระบบโซลาร์เซลล์ของเอนะคะ ติดตั้งมาแล้วเป็นระยะเวลา สี่ ปีค่ะ ไม่เคยเกิดปัญหาอะไรทั้งสิ้นเนาะ ใช้ทั้งหมดอยู่ สาม แผงค่ะ แผงชนิดที่ใช้นี่เป็นแผงชนิดโมโนนะคะ แผงแบบโมโนก็คือแผงที่แดดอ่อนก็สามารถทำงานได้ดี มีทั้งหมดอยู่ สาม แผงค่ะ เวลาเราตั้งนะคะ เราก็ต้องตั้งให้เอียงรับฉากของแสงอาทิตย์ เอียงก็คือเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ ทำมุม สี่สิบห้า องศากับดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้คือเอียงในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปพอดี น้องชายนะคะ น้องชายแฟนก็จะ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเอทำคลิปให้ดูต่อนะคะ มาดูที่ระบบเบรกเกอร์ที่ใช้ นะคะ ก็มาดูที่ตู้กันเลย ก็ทำการเปิดค่ะ ปกติสวิตช์ตัวนี้จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ พอดีมดมากัด คนไม่อยู่แล้วมดมากัดตัวเบรกเกอร์นะคะ เราก็ เปิดสวิตช์ปกติตัวนี้จะ อยู่ที่คำว่า off เราก็จะกดสวิตช์ใหม่ค่ะ ให้เป็น on นะคะ โดยการกดขึ้นค่ะ อ่า เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะคะ ก็จะเริ่มมีโวลต์ของเครื่องทำงานขึ้นมา ได้ยินก็จะมีเสียงงืดดังนะคะ นี่คือระบบการต่อต่างๆนะคะ ที่ช่างเคยบอกว่า ปลั๊กเอ่อตัวผู้ต่อกับปลั๊กตัวเมียนะคะ ตัวโวลต์นี่ก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แสดงว่ากำลังเกิดการทำงานค่ะ แล้วเราไปดูน้ำนะคะ ยิ่ง ปริมาณของน้ำที่ออกมาก็ขึ้นกับแสงแดดนะคะ แสงแดดที่ส่องลงมาในเวลานั้นๆค่ะ โอเคนะคะ สุดลูกหูลูกตา กลับไปดูน้ำนะคะ หลังจากที่เราเปิดไว้แล้ว เราไปดูน้ำว่า น้ำของเรา ออกมาเยอะไหมค่ะ เวลาทำนาปังนะคะ จะต้องตากดินไว้ก่อน เป็นเวลาสองอาทิตย์นะคะ เพื่อให้ดินถูกพักการใช้งานบ้างค่ะ แถวนี้เขาจะทำการเกษตรกันเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะทำเกษตรเยอะ ก็เลยเอกก็เลยเลือกระบบของพลังงานสะอาด คือพลังงานโซลาร์เซลล์นี่แหละค่ะนะคะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองค่าไฟ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ ทั้งระบบชุดนี้นะคะ รวมค่าติดตั้งแล้วไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะคะ ไม่เกิน ถ้าในระบบของ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ใช้คำว่าไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะคะ อ่ะกลับมาดูน้ำ ท่อบาดาลที่เอเจาะนะคะ เป็นบาดาลขนาด สี่ นิ้วความลึก สามสิบ เมตรค่ะ นำปั๊ม ลงไปนะคะ ที่ ขนาด ยี่สิบห้า เมตรค่ะ อันนี้เป็นท่อขนาด เท่าที่จำได้นะคะ ท่อออกจะเป็นท่อ สองนิ้ว แล้วก็ท่อตัวนี้ก็จะลดเหลือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ แต่ตัวนั้น เนี่ยค่ะ น้ำจะออกมาครึ่ง เนื่องจากว่ามันเป็นท่อใหญ่นะคะ น้ำจะออกมาครึ่งหนึ่ง ถือว่าเยอะนะคะ ปกติถ้าแดดนะคะ แดดตอนนี้อ่ะดู ดูแสงแดดตอนนี้นะคะ อ่ะตัวนี้คือลักษณะของแดดเท่านี้นะคะ ปริมาณน้ำที่ออกมา ก็ได้เท่าที่เห็นค่ะ ออกมาครึ่งท่อ ปกติถ้าเป็นช่วงของช่วงเที่ยงนี่เต็มท่อเลยนะคะ อันนี้แค่ เพิ่งเริ่มเปิดเนาะ อันนี้เราเพิ่งเริ่มเปิดนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าแดดอ่อนลงปริมาณน้ำก็จะลดลงตามค่ะ อันนี้ก็มาเปิด น้ำใส่ดินเตรียมพร้อมสำหรับการทำข้าวนาปังนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจระบบโซลาร์เซลล์ติดตั้งที่บ้านนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สาม สอง เก้า หก หก ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เอกก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิป ที่ช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ